เอาก็มาดื่ม ไม่
Ja, men sånn politi så
พอฝนมันตกเราต้องเข้ามาหลบฝน Good morning. มี มีขวดน้ำมีขวดน้ำแอบเอามาดูดตอนตอนนอนอีก โอ้ยไม่อยากจะขำก็ขำเว้ย โอ้ย คอแห้งมากเลย อ่าเมื่อคืนนอนดึกนะนางอะไปนู่นไปนั่งปาร์ตี้ในเรือกับเพื่อนกลับมาตีสามเลย ให้เรานอนคนเดียวในเรือเราก็ไปด้วยกันนั่นแหละแต่เราง่วงเรากลับมาก่อน ก็เอ๊ะ นี่นะจ้าตีตีสองมั้งกลับเข้ามาในเรือแป๊บนึงกลับมาเข้าห้องน้ำในเรือ กลับมาเสร็จแล้ว ออกไปอีกก็นึกว่านางจะเข้ามานอนต่อนี่นะจ๊ะกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้ กลับมาแล้วพก ขวดน้ำมาดื่มในนี้ด้วยสงสัยจะคอแห้งมาก เอ้ย แล้วด้วยความที่นางเมาอะนะ นางก็นอนแบบนี้เลยไม่เปลี่ยนชุดนอนเลยจ้า นอนแบบนี้ไปเลยนอนแบบนี้ไปเลย อืม อืม ฮะ Ja, hvor mange du har Det brenner alt sammen. บอกว่าปวดหัว ปวดหัวมากเลยก็แน่นอนแหละนาง นางรวมทุกอย่าง ในเห็นตอนที่เราไปนั่งด้วยอ่ะเพื่อนนางส่งให้ดื่มเยอะมากแบบรวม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 ๆกันเลยอ่ะทั้งวอดก้าทั้งอะไรสารพัด ทั้งเบียร์อะไรเงี้ยแล้วนานๆนางจะดื่มทีนึงไง ก็เลยอาการเป็นแบบนี้น่ะ เดี๋ยวคงต้องให้กินยาพารา Hvorfor du ikke spiser Paracet før du sover? Det hjelper.
Mm.
ฮะ
Mm.
อืมเลยถามนางว่าทำไมไม่กินยาพาราก่อนนอนยังไงตื่นมาหนักหัวคอแห้งไปเลย นานๆทีโดนเพื่อนน็อกหลับไปเลย เดินกลับเลยหรือใครเดินมาส่งก็ไม่รู้ Gikk du til båten alene eller noen kommer og hjelper deg?
Mm.
Alene?
Ja, ja, altså, jeg var jo ikke full.
<laughs> Ikke full, ja, ikke full. Vet du det? Du sov ute. Hvorfor du ikke komme og sove inne samtidig? Med en gang?
Det er mellom station.
<laughs> เราถามว่าตอนเธอกลับมาที่เรือตอนแรกอะทำไมเธอไม่เข้ามานอนในห้องนอนเลยทำไมเธอนอนห้องเออทำไมเธอนอนแต่นอนข้างนอกเออตรงข้างหน้าห้องนอน ก็มันเป็นที่นอนระหว่างทางที่ที่ระหว่างทางคือเรื่องของเรื่องนางเข้ามาไม่ถึง <laughs> นางคงเมามากจริงๆอ่ะเข้ามาแบบเอาวะนอนเปิดเรือนอนได้ตรงไหนก็เอาละตรงนั้นแหละ ประมาณนี้เลย โถโถทางน่าสงสารยังพกขวดน้ำมาดื่มถึงคอแห้ง <laughs> โอ้ยโอ้ยปวดหัว
Jeg er for gammel.
เนี่ยเขาบอกว่าฉันแก่แล้ว Jeg skal fiske. Ja, ฉันจะไปตกปลา Det ser ut som det fin vær i dag.
Ja, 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 vær forsiktig
Forsiktig, va?
når du fisker.
Uff. Forsiktig og for stor fisk. ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวฉันจะไปตกปลาบอกเออระวังหน่อยนะ ดูนะ หมดแรงหมดสภาพสงสัยวันนี้เราได้ขับเรือกลับเองคนเดียวแน่ๆเลย นางคงได้นอน เนี่ยนานๆทีนางก็จะดื่มปีละครั้งสองครั้งเนี่ยไม่ค่อยดื่มมากเลยเพราะเมื่อวานเราฉลองเรื่องแข่งเรือกันไง แต่เราไม่ได้ชนะที่หนึ่งนะ เราอะ มาที่ที่อะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไปละไปหาตกปลาดีกว่า หมดสภาพเลยโอ้อาการหนักมากโอ้ย
Er det morsomt?
เออ หมดสภาพเลยค่ะแล้วไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วปวดหัวมากค่ะ สมน้ำหน้า
Nei!
สมน้ำหน้า เลื่อนขวดน้ำนี่ถือไม่หยุดดูตลอดคอแห้งผ่า
Åh, hjelp meg.
Help help me help โอ๊ยโอ๊ยปวดหัวอาการหนัก เมาเหมือนโอ
Du må kjøre båt tilbake til Gjøvik.
้ เห็นไหมบอกว่าเธอต้องขับเรือกลับเองนะฉันไม่ไหวแล้วเธอต้องขับเรือกลับเอง จ้า
Mitt hode er sikkert førti kilo.
บอกว่าหัวฉันนี่สงสัยจะหนักสี่สิบกิโล โอ้ยโอ้ย Du må spise medisin.
Jeg er for gammel til det her.
อืมฉันแก่แล้วเธอบอกว่าเธอต้องกินยาฉันแก่แล้ว
Ikke tjue år lenger.
อืมไม่ใช่ยี่สิบ
Oi, filmer du?
อายุยี่สิบ <laughs> ไม่รู้ว่าเราถ่ายวิดีโอ <laughs> ยี่ยี่ฮ่า
Pass, pass, pass. Pass, Patinya.
ออกมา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  ออกมาจากรู